กับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรอตต Channel กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเหลิมกะมีเมนูมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นเด็กเส้นอีกแล้วพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวหมู เส้นหมี่เหลืองพี่น้อง หมูเด้งหมูเด้ง มา เดี๋ยวบ่าวเหลิมพาปรุงกันไว้ที่นี่พี่น้อง ปรุงเค็มปรุงหวานก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ มีเสียงรบกวนเนี่ยจากลูกน้อง <laughs> คอกเป็ดครับบรรยากาศที่เก่าพี่น้องบ่ได้ไปไสครับ อยู่แต่น้ำมูนี่ล่ะ ใส่เข้าไป น้ำปลา มันฮ้อนแดดที่ไหนบุพี่น้อง ฮ้องกากๆอยู่ เป็ดกับพ่อเป็ด คนครับบัดนี้พี่น้อง ข้าวเช้าข้าวสวยรวมกันเลย ซอสแดงใช้ซอสแดงพร้อมเลย มีพริกเผาพร้อม ใส่พริกเผาพร้อมซอสแดงพร้อม พี่น้อง กับแคบหมูพร้อมครับอืม แคบหมูพร้อม แดงเจียงครึ่ง แซ่บ นัวคือเก่า รสชาติ ยอด จวดเลยพี่น้องมา พี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศ ทุกผู้ทุกคนมา จวดน้ำบ่าวเหลิมนะครับเด้อ ต้องเบาหลายแล้ว ยัด จวด มีหมูเด้งมั้งครับ แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บหลายครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่เป็นเจ้าหนึ่งอยู่ในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาพี่น้องอยู่ในอำเภอจะนะอยู่ใกล้ๆแถวกับโลตัสถ้าคนพื้นที่หรือว่าคนอยู่โซนเคยอยู่โซนนี้มาก่อนที่รู้จักว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เนี่ยแซ่บแล้วก็ได้หลายพี่น้องเป็นคล้ายว่าหมูเด้งก๋วยเตี๋ยวหมูแซ่บหลายพี่น้องเอ้าเช่นเดิมเช่นเคยครับบ่าวเหลิมกาดีขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับแต่ว่าก่อนเราจากกันก็อย่าลืมครับเด้อกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้องขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่กำลังที่ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมนะครับเด้อพี่น้องถ้าเกิดว่าคลิปนี้กินบ่เบิดบ่บ่ม่วนกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องครับผมเฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม